Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ช่อง SPORT FAN เก้าสิบเก้า นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะ วันนี้ก็วันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกห้า เราจะไปที่ฟุตบอลนะฮะซุปเปอร์คัพอิตาลีฮะ เป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานเจอยูเวนตุสครับคู่นี้แข่งตีสามก็สนามจูเป้เมซ่าครับกรรมการเป็นดานิเอลโควิลี่นะครับชาวอิตาเลียนนะฮะเคยเจอกันมา หกสิบเอ็ด เกมครับก็ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เสมอ ยี่สิบสอง นะเจ้าบ้านชนะ สิบสี่ ส่วนทีมเยือนยูเว่ครับชนะ สามสิบเอ็ด เกมนะฮะหกเกมหลังยูเว่ชนะถึงสี่ฮะเสมอสองไม่แพ้ใครเลยนะแปดเกมแล้วนะครับโดยรวมนะส่วนอินเตอร์มิลานก็หลุดแพ้เกมมาตั้งแต่หกเกมหลังก็ชนะถึงห้าถือว่าฟอร์มดีเช่นเดียวกันนะฮะ เจอกันมาก็ หนึ่งหนึ่งนะยูเว่ สามสอง ดูอินเตอร์ในบ้านก่อนอินเตอร์ เจอยูเว่ หนึ่งหนึ่ง อินเตอร์เจอในบ้านแพ้นะเว้ยอินเตอร์ชนะ สองศูนย์ ก็ถือว่าใกล้เคียงสูสีอะไรคู่นี้นะเชื่อว่ายูเว่ไม่ธรรมดานะเจอกันมา ราคาเปิดมาสกอร์สูงสองลูกครึ่งสองลูกครึ่งกับสามกดต่ำก็ได้ครับอินเตอร์ต่อครึ่งครบลูกก็มีสิทธิ์ที่จะเสร็จอินเตอร์ได้นะ ราคาเจ้าบ้านไหลลงนะจาก หนึ่งจุดแปดศูนย์ เป็น หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะน่าจะอาศัยความได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยวันนี้น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะราคาต่อค่อนข้างแพงนะครับ งั้นก็เชื่อว่าอินเตอร์น่าจะเก็บชัยไปได้นะดูราคากันหน่อยอินเตอร์เปิดมาครึ่งลูกก็มีนะครึ่งคุบลูกแล้วก็หนึ่งลูก ยูเว่มีปัญหาอะไรนะ ทำไมต่อแพงจังเลยงั้นลองหนึ่งลูกแล้วกันอาจจะได้น้อยหน่อยแต่ก็เชื่อว่าไม่น่าขาดมากนะครับบอลถ้วยนะ แล้วก็ลองไปสองลูกคูบสามนะฮะทำ เชื่อว่า น่ายิงไม่เกินสามลูกนะต่อให้ยิงเกินต่อให้ยิงสามลูกก็เสียครึ่งหนึ่งพอรับได้ครับคิดว่าคู่นี้น่าจะเฉือนๆนะศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งได้นะก็ จัดยูเวตุสนะฮะคิดว่าลองได้หนึ่งลูกครับถ้าแพ้หนึ่งลูกก็เจ้ากันไปนะโอเคเชื่อว่าน่าจะยันได้ครับอยู่ที่ยูเวนตุสนะฮะ ส่วนคู่ที่สองเราจะไปที่ Chinese Super League ของจีนนะครับเป็นด้านเหรียญนะครับเจอเฉิงดูนะครับ ก็แข่งบ่ายสองโมงครึ่งเท่านั้นนะดูจบสามารถจิ้มกันได้เลยนะครับก็เจอกันมาหนึ่งเกมตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสองนะฮะก็เสมอกันมานะหกเกมหลังทีมเยือนก็เฉิงตูนี่ก็ชนะสี่แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยว่ะนะส่วนต้าเหลียนนี่ก็หกเกมหลังแพ้สามชนะสองเสมอหนึ่งนะอืมเจอกันมาก็หนึ่งหนึ่งนะไปดูราคาคู่นี้กัน ราคาเปิดมาสกอร์สูงสองลูกควบบอลจีนมันไม่ค่อยยิงกันจริงๆนะยิงกันน้อยนะฮะก็เชื่อว่ากดต่ำได้ครับเจ้าบ้านต้าเหลียนต่อปอปอนะเจอเฉิงตู ซินเฉิงนะฮะ อืม ปปเหรอ เสมอมีไหมดูราคาเสมออีกทีนะ ส่วนราคาเจ้าบ้านจาก หนึ่งจุดหกศูนย์ ไหลขึ้นมา ทีมเยือนมานะ อืม เชิงตูก็ดูดีนะ หกเกมหลังไม่ธรรมดานะ ต้าเหลียนก็ยังแบบว่ากระท่อนกระแท่นนะ ไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่งั้นเชื่อว่ามีโอกาสเสร็จเชิงตูได้เหมือนกันนะ ราคาไหลทางทีมเยือนนะ ราคาต้าเหลียนเปิดมาครึ่งลูกกับปปนะ ลองครึ่งลูกที่เชิงตูก็ได้ คิดว่าน่าจะเก็บ แต้มได้ไว้หนึ่งแต้มก็ได้ตังค์แล้วอะนะ เสมอได้ตังค์แล้วนะ เอาไว้เชิงตูก็เชิงตูนะ คู่นี้ก็ฟุตบอลไชน่านะฟุตบอลจีนนะครับ เชื่อว่าทีมเยือนน่าเก็บแต้มได้ครับ ทีเด็ดสองคู่ครับ คู่แรกก็อยู่ยูเวนตุสนะ ลองไปเลยลูกหนึ่งนะ ส่วนคู่ที่สองมาบอลจีนนะครับ เชื่อว่าเชิงตูน่าจะ เก็บแต้มได้นะ แต้มหนึ่งก็ได้ตังค์แล้วนะครับ โอเค จัดกันได้เลยสองคู่นะครับ สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาได้ครับ มีบอลให้ดูฟรีๆด้วยนะครับ นะ มีไฮไลท์ มีผลบอลนะครับ สามารถคลิกลิงก์เข้ามาได้ครับ นี่ที่อ่านๆอยู่ราคาก็ยังไหลอยู่นะฮะ สนใจสามารถเข้ามาได้ครับ ยังไงวันนี้ฝากช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ